ยินดีกับน้องๆทุกคนที่ผ่านความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยสบายใจกันหลังจากนี้ก็จะทํางานร่วมกันในรอบแปดปีค่ะกับออารนี่หมายถึงว่าไม่ได้เจอกันหรือว่าไม่ได้ร่วมงานกันเรเออเจอกันอยู่บ้างในวันเกิดของบุคคลสําคัญในวงการก็เจอกันน้องก็มาสวัสดีลูกก็มาสวัสดีเหมือนเดิมแต่ในบางสื่อเวลาออไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้คำพูดที่อธิษฐานอาจจะรุนแรงกินไปที่จริงข้างหลังก็ไม่ได้รุนแรงข,างขนาดน,นั้น แต่ก็ยินดีครับวันนี้ก็ได้คุยกับทั้งอา์มแล้วก็ทั้งแม่แต๋วด้วยก็เป็นเพื่อนกันด้วยอายุเท่ากัน54กับแม่แต๋วไม่มีอะไรไคุยกันนานหรือยังครับก็ที่จริงเราหลังไม่ก็คุยกันกับแม่เปิดวิดีโอคอลคุยกับแม่แดงแล้วก็แม่แต๋วว่าจะนั่งกินข้าวกันเมื่อสักปีที่แล้วรอบหนึ่งแล้วแต่ว่า,าหลังจากเมื่อเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรบ้างเล็กน้อยแต่าาก,การสื่อสารครับไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้ ก็เพิ่งมาครั้งนี้แหละครับผมเพราะว่าทาง<ม>อบอสนวัดก็เปิดโอกาสแล้วก็เชื่อมไปทางเฮีย,ยหน่อย<ม>ซึ่งเราก็เป็นผู้หลับผู้ใหญ่ในวงการทั้งสองท่านเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าในช่วงนี้ก็คือ,อต่างคนต่างมีล่องของความสําเร็จแต่ละคนแต่ละคนก็มีตัวตนของตัวเองก็มาร่วมงานกันดีกว่าทํางานสร้างผนงาน ก็ใช่ใช่ครับก็มันก็เป็นเรื่องของความผูกพันตั้งแต่ก่อนก็คิดถึงความสําเร็จในวันนี้แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาก็ให้มันจบๆไปก็ไม่ได้มีอะไรค้างคาใจกันตามก็คุยดีเมื่อกี้แม่ก็ก็ยินดีเลยนัดกันแล้วนัดกันแล้วนัดกันว่าหลังจากนี้ก็น่าจะได้กินข้าวกันบ่อยเพราะว่าในโซนบ้านเราก็อยู่ลังสิ์กับรำลูกาก็อยู่ห่างกันไม่ถึง5โล10โลประมาณนี้ อ๋อครับก็ทักทายกันให้กําลังใจกันน้องเหมือนเดิมที่จริงไม่มีอะไรครับตบหัวได้เลยบอกสอนอะไรเหมือนเดิมมันไม่ได้เจอกันเฉยๆครับบางทีก็การสื่อสารอาจจะคาดเคลื่อนตามอารมณ์การคาดหัวข้อข่าวอะไรที่มันรุนแรงก็ทําใจเพราะตอนนี้ก็ยึดหลักธรรมะไปแล้วไม่ไม่มีอะไรเพราะว่าทํางานแล้วสนุกมากกว่าไม่มีอะไรติดค้างแล้วครับยินดีครับเรื่องของตอนนี้ปัญหาที่มันคาราคาซังกันอยู่แน่ยนะเพราะมันจะมีการเปลี่ยน วกากันอย่ง็ถ้าออกสื่อขนาดนี้แล้วนะครับผมก็คิดว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วกับชีวิตของนักร้องหรือว่ามนุษย์มนาคนไหนแล้วผมเข้าทางธรรมะแล้วนะครับอะไรที่ปล่อยวางได้อะไรที่อภัยให้กันได้นะครับใครอยากได้ดีตามที่อาจารย์บอกสอนดึงกันมาผลักดันกันมาให้เกียรติกันอวยกันชื่นชมกันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าขี้เกียจไปกันแน่กันแหนะแซะใครแล้วมันเลยจุดที่ผมต้องมา เครียดกับดราม่าบรรดาดราม่าต่างๆผมนอนตามเวลากินตามเวลาพักผ่อนท่องเที่ยวทําบุญน้องร้องเพลงมาเนี่ยไม่เคยได้ไปอเอาค่าลิขสิทธิ์ใดเลยแม้แต่ทุกรายการในทีวีไม่เคยนะครับแต่ว่าบางครั้งที่สื่อไปเนะี่ยเหมือนกับว่าทางค่ายไปเกี่ยว,วิขสิทธิ์ซึ่งทางค่ายไม่เคยเกี่ยวพิขสิทธิ์กับน้องอาร์เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับก็เป็นการให้เกียรติตั้งแต่เมื่อ8ปดเ้าปีที่เราคุยกันที่รายการ จบที่รายการอนกระแสก็ไม่เคยเไปเรียกเก็บลิขสิทธิ์ใดๆเลยนะครับทางมิสแกนขอลิขสิทธิ์ไปรายการทีวีทุกรายการทุกช่องขอลิขสิทธิ์ผมมาผมก็ไม่เคยเอาค่าลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนั่นก็คือในความสัจจริงแต่บางทีเขาดูว่าร้องเพลงตัวเองแต่งขึ้นมาแท้ๆทาไมร้องไม่ได้อันนี้คือมันเป็นการสื่อสารที่ผมก็คือเป็นแพรรับบาตทางสังคม<อ>ผมก็บาดเจ็บมาตลอด8ปีแต่ผมไม่อยากพูดผมก็แค่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใช่ใช่ก็คือบางทีคือพูดไม่จบไงพูดจริงแต่ไม่ได้พูดหมดในข้อหาในในข้อมูลที่ให้ไปก็อาจจะคิดว่าผมนี่คือเป็นในห้างที่เป็นเป็นานายทุนซึ่งต้องเอาเปรียบนักร้องในสังกัดผมบอกว่าผมไม่ใช่ในทุนนะผมเป็นผู้ลงทุนผมก็เป็นครูเพลงที่ไปดีที่รักลูกน้องในองค์กรทุกคนแค่นั้นเองไม่ได้หวังจะเอาเปรียบยอะไรกับใครเพราะว่าเราก็มาจากดินเดวกันทุกคนไม่ได้หวังว่าจะไป ทำนาบนหลังคนกับใครสักอย่างแต่ว่าบางทีในกระแสโซเชียลที่มันร้อนรุ่มอาจจะมีดราม่าอาจจะมี f อฟฝั่งน้นฝั่งนี้แล้วก็เป็นการขยายผลสิ่งที่ผมทําได้ก็คือสวดมนต์ท่องชินบัญชรแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็จบที่เราบอกที่สุดผมก็รอวันนี้มา8ปปีเพื่อให้สวรรค์เปิดทางให้ผมผมก็รับได้ไมห้โลใจขึ้นไหมครับว่าแปดปีด้วยผก็ยินดีครับก็ถือว่าเป็นครั้งที่ผมก็จะ นอนตายตายหลับด้วยแหละครับคือผมทําดีที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็ปลดล็อกทุกอย่างความขุ่นข้องหมองใจน้อยเนื้อต่าใจอะไรพี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวที่เสนอข่าวไปบางทีผมก็น้อยใจบางทีก็เสนอไม่หมดบางทีก็ให้ผมพูดซัดออกเต็มหมัดเลยบางทีก็เอาไปคิดเอาไปออกนิดเดียวอะไรสิบางทีก็อารมณ์พาไปก็ก็น้อมรับหมดนะฮะหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้โทษใครแล้วถือว่าเราปากไวมากไปต่อไปก็จะไม่ปากไวอะไรแบบนี้ต่อไปก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับน้องๆนุงน่งๆที่ดูแลผมมาตลอดนะครับผมก็จะเป็นพระเอกแล้วนะต่อจากนี้ให้ผมเป็นพระเอกบ้างอย่าให้ผมเป็นโจรมากนะ,นะครับคุณสาวกลับมาสู่ครอบครแล้วมันรู้สึกอยังไงบ้างในฐานะอาจารย์ในบ้านพ่อก็ดีใจครับในวันที่เราลำบากมาด้วยกันนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บ้านเช่าหลังละห้าพันห้าทุกคนมีบ้านหลังละส10ิบกว่าล้านดีใจหมดนะครับก็ที่พูดไปไม่ได้ลำเลิงบุญคุณอะไรครับแค่มันชื่นชมว่าในการก้าวย่างในวันนั้นเนี่ย เราลำบากกันมาจนมาถึงความสําเร็จวันนี้เนี่ยดีใจด้วยแต่เราก็คือเส้นทางหนึ่งที่เราพากันหอบหิ้วกันมาถึงจะได้สําเร็จมาวันนี้เราก็แค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองบางทีก็จะมองว่าเราไปลาเลือกุนคุณ,คณด้วยเงิน2 0 0พอยู่ในป่ายางคือเราด้วยความที่เราเป็นครูเราก็เปียบเปยอุปมาอุปไมยบ้างแต่ว่าในบุคลิบทของผมในคาแร็เตอร์ของผมเวลาสัมภาษณ์่ยเหมือนคนจริงจังและเป็นคนเหมือนดุดันความน่ารักก็เลยหายไปซึ่งต่อไปนี้ผมก็ คงจะไม่สัมภาษณ์ด้วยบุคลิกที่ท่าทางด้วยความเปรี้ยวกาด <c oughs> ด้วยบุคลิกที่ผมเป็นคนที่เรียนจบนิติศาสตร์มาเป็นนักต่อสู้ทางการเมืองเป็นนักกฎหมายอะไรมาเนี่ยบางทีการต่อสู้ทางเชิงกฎหมายเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องเข้มข้นแต่พอมาถึงวงการบันเทิงวงการมายาแล้วเราเปลี่ยนไมซ์เปลี่ยนบริบทเรายังไม่ทันหลังจากนี้ผมก็จะต้องบีบเอ็กบุ๊คก็ทำไปคือผมเข้าใจบริบทของวงการมายาย วงการบันเทิงแล้วผมต้องอยู่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็วงให้ได้ก็เกตี่ยงใจอยากจะทำเฟสนะครับงานเฟสที่เป็นอินดี้จริงๆมีลำไยมีเนสมีอาร์มนะครับสามคนนี้เขาเขาเป็นเพื่อนกันนอนห้องเดียวกันซุกหัวนอนอยู่ห้องเดียวกันก็ถือว่าถ้าเป็นไปได้แต่ก่อนเนี่ยผมคิดคนเดียวไม่ได้นะครับแต่หลังจากนี้ บอสนวัตแล้วก็เฮียหน่อยเป็นคนคิดโปรเจกต์อย่างนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะจอยกันได้แล้วแล้วทำเล็กไม่ได้แล้วทีเนี้ยเพราะว่าแบรนด์ของอมิดแกนแล้วก็ไฮองคาแล้วก็มอลําไอดนอนเนี่ยน่าจะทำอะไรให้มันเป็นเขาเรียกว่าโลกไม่จำถ้าเราธรรมดาก,ก็อยากทำอะไรใหญ่ๆซึ่งวันนี้เราเลยลดละความรู้สึกอะไรบางอย่างท,ท,ท,ที่มันค้างคางในใจกันไปเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอของวงการเพลงเราอยากจะมาจับมือกันมากกว่าเรียกว่าจะได้ นี่แน่นอนครับผมจะคุยกับน้องเนทกาแฟแล้วก็อาร์มแล้วก็ลำใหญ่ครับน่าจะเกิดขึ้นนอกจากเฟซตรงนี้ด้วยอาจจะมีโปรเจกต์อื่นที่อาจจะตั้งขึ้นมาอีกของทีมงานของเรา3ท่านใช่ครับเป็นโปรเจกต์เกิดปุ๊บไหมครับก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเกิดปุ๊ปอินดี้ครับผมอินดี้เกิดปุ๊ปยุคบุกเบิกครับเมื่อสักเก้าปีที่แล้วเขาก็ต่อสู้มาด้วยกันแต่งเพลงด้วยกันแชร์โซเชียลด้วยกันครับเป็นยุคแรกที่ไลฟ์สดเป็น พี่มือถือมีแอปให้ไลฟ์สดเขาก็3คนนี่แหละเป็นเห็นไอดอลยุคแรกครับก็ถือว่าพอเราสําเร็จกันแล้วก็ต่างคนต่างทํางานดีกว่าจะได้สนุกกันท่อ่าสุดท้ายครับปครับว่าคนที่เชียร์เราว่าอยากเห็น2คนมุดมุกันสุดท้ายน้ำพานี้มันออกไปแล้วมีอะไรต่างดาวพูดถึงคนที่เป็นกำลังใจให้เราก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กําลังใจไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ให้กําลังใจหรือว่าคอมเมนต์ที่ไปในแนวทางที่ทําให้เราบาดหมางกันแต่ก็ขอให้จบ อในวันนี้นะครับเราเราก็ตั้งใจที่จะมาร่วมงานกันแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็เข้ามองอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้ในวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านนะครับที่ดูแลเรามาดีดีโดยตลอดนะครับแล้วก็ติดตามไม่ว่าผมจะโดนอัปเด์ช็อกบ้างดาม่งดาม่าบ้างซึ่งมันเป็นมันเป็นวิธีการวิถีของคนดังถ้าไม่ดังหรือไม่ไม่ไมีดาม่ามันก็จะไม่เกิด กระแสขึ้นมาฉะนั้นผมก็ต้องบริหารดารามาเป็นดารามามาร์เก็ตติ้งให้ได้มากที่สุด